ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาข่าวการโจมตีจากกลุ่มฮูติในตะวันออกกลางกลายเป็นประเด็นร้อนที่ทั่วโลกจับตามอง และล่าสุดการโจมตีเหล่านั้นยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายประเทศเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับความมั่นคงในภูมิภาคนี้ สถานการณ์นี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องขององค์การสู้รบในท้องถิ่น แต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อเส้นทางการค้าโลก ความมั่นคงทางพลังงาน และแม้กระทั่งราคาน้ำมันในตลาดโลก กลุ่มฮูติซึ่งมีฐานอยู่ในเยเมนได้ใช้ยุทธวิธีโจมตีที่หลากหลาย ทั้งการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลการใช้โดรนติดระเบิดและการซุ่มโจมตีทางทะเลต่อเรือบรรทุกสินค้าและเรือรบของประเทศตะวันตก รวมถึงเรือของซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จุดที่น่าสนใจคือฮูติยังคงสามารถเปิดฉากโจมตีได้แม้จะถูกโจมตีตอบโต้จากกองกำลังพันธมิตรมาแล้วหลายครั้ง หนึ่งในเหตุการณ์ล่าสุดที่สร้างความตกใจคือ การยิงขีปนาวุธเข้าใส่เรือพาณิชย์ในทะเลแดง ส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่อการขนส่งสินค้าในเส้นทางสำคัญของโลก กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาและอังกฤษต้องส่งเรือรบเข้ามาคุ้มกันขบวนเรือสินค้าในพื้นที่ และมีการยิงสกัดโดรนหลายลำกลางอากาศ เหตุการณ์นี้ทำให้บริษัทเดินเรือหลายแห่งต้องเลี่ยงเส้นทาง ทำให้เวลาการขนส่งยาวนานขึ้นและต้นทุนสูงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่ากลุ่มฮูติกำลังใช้การโจมตีเหล่านี้เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง และทำให้ตนเองมีบทบาทในการเจรจาสันติภาพในอนาคต ขณะเดียวกันการที่มหาอำนาจอย่างอิหร่านถูกกล่าวหาว่าให้การสนับสนุนฮูติ ก็ทำให้ความตึงเครียดในภูมิภาคนี้ซับซ้อนมากขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่เพียงสงครามกลางเมืองในเยเมน แต่กลายเป็นสนามประลองอำนาจระหว่างประเทศ สหรัฐอเมริกาได้ตอบโต้ด้วยการเพิ่มปฏิบัติการทางอากาศและใช้โดรนสอดแนมเพื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวของฮูติ รวมทั้งยิงทำลายคลังอาวุธและจุดยิงขีปนาวุธหลายแห่ง อย่างไรก็ตามฮูติยังคงประกาศกร้าวว่าจะเดินหน้าตอบโต้จอนกว่าการปิดล้อมเยเมนและการโจมตีของกองกำลังพันธมิตรจะยุติลง การโจมตีต่อเนื่องนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจโลก ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น เพราะนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับเสถียรภาพขององค์การขนส่งพลังงานทางทะเล โดยเฉพาะเส้นทางผ่านช่องแคบบับอัลมันเดบอ ที่ถือเป็นหนึ่งในเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญที่สุดของโลก นอกจากนี้หลายประเทศเริ่มเพิ่มมาตรการป้องกันตนเอง เช่นซาอุดิอาระเบียได้เพิ่มระบบป้องกันภัยทางอากาศรอบเมืองสำคัญ และสหรัฐอเมริกาได้จัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจเพื่อปกป้องเส้นทางเดินเรือโดยเฉพาะ การซ้อมรบทางทะเลร่วมกับพันธมิตรยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง เพื่อแสดงแสนยานุภาพและเตือนกลุ่มฮูติให้ยุติการโจมตี ประชาชนในพื้นที่เองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก โครงสร้างพื้นฐานหลายแห่งได้รับความเสียหาย โรงไฟฟ้าและโรงเก็บน้ำมันถูกโจมตี ทำให้เกิดวิกฤตด้านพลังงานและน้ำในบางเมือง องค์กรด้านมนุษยธรรมเตือนว่าหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายอาจเกิดวิกฤตทางมนุษยธรรมครั้งใหญ่ หลายฝ่ายจึงเรียกร้องให้มีการเจรจาทางการเมืองโดยด่วน เพื่อยุติความรุนแรงและป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามไปสู่สงครามที่ใหญ่กว่า สหประชาชาติและหลายประเทศพยายามเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณขององค์การหยุดยิงที่ถาวร เมื่อมองภาพรวมแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้โลกตระหนักมากขึ้นว่า ความมั่นคงในภูมิภาคตะวันออกกลางมีผลกระทบต่อทุกประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเพราะเมื่อเส้นทางการค้าถูกคุกคาม ราคาสินค้าและพลังงานทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบโดยตรง คำถามคือกลุ่มฮูติจะเดินหน้าการโจมตีต่อไปอีกนานแค่ไหน และประเทศต่างๆ จะสามารถหาทางยุติความรุนแรงได้อย่างไร บางคนเชื่อว่าการโจมตีครั้งใหญ่จากกองกำลังพันธมิตรอาจหยุดยั้งฮูติได้ แต่ก็เสี่ยงที่จะทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตพลเรือนมากขึ้น ขณะที่บางฝ่ายเสนอให้เปิดการเจรจาอย่างจริงจังและให้มีการผ่อนคลายมาตรการปิดล้อมเยเมน สถานการณ์นี้ยังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการโจมตีใหม่อาจทำให้ความตึงเครียดสูงขึ้น และผลกระทบอาจลุกลามเกินกว่าที่เราคาดคิดได้